ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ศูนย์วิทยุหน่วยบรรเทาสาธารณภัยทางบกเมืองพัทยา ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ห้องพักภายในโรงแรม นำกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบ พบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและประชาชน วิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาจากตัวอาคาร มุงดูกลุ่มควันที่พวยพุ่งออกมาจากห้องพัก เลขที่ 305 ชั้น 3 ก่อนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะไปตรวจสอบห้องพัก พบว่าไม่มีคนอยู่มีแต่กลุ่มควัน และมีกลิ่นธูปกำยานฟุ้งตลบไปทั่วห้อง ต้นเพลิงกำลังไหม้รูปแกะสลักพระแม่กาลีที่อยู่บนชั้นวางเครื่องเซ่นไหว้ ตรงด้านข้างหน้าต่างของห้องพัก เจ้าหน้าที่จึงใช้สารเคมีสกัด ใช้เวลาไม่นานเพลิงสงบ เหลือเพียงกลุ่มควัน จึงนำเครื่องดูดควันไฟมาระบายออกจากห้อง ตรวจสอบได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย เชื่อกันว่าเป็นปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ของรูปแกะสลักของพระแม่ ส่วนสาเหตุยังไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ตั๊กกี้แม็กซิมโพสต์เผยประสบการณ์สุดแย่ จ่ายเงินกว่า 8 ล้านบาท จ้างผู้รับเหมาชื่อดังเชียงใหม่ ให้จัดสวนและภูมิทัศน์ รวมทั้งสระน้ำในพื้นที่บ้านพัก ผ่านไปเป็นปีแล้วยังไร้วี่แววความคืบหน้า พอติดตามทวงถามก็บ่ายเบี่ยง ชอบอ้างว่าเป็นลูกน้องคนใหญ่คนโต จนทนไม่ไหวออกโรงโพสต์แฉ และมีการแชร์ต่อวงกว้าง พบเหยื่อโผล่เพิ่มอีกหลายราย โดยเมื่อโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และแชร์ต่อไปเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ต่างแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้โพสต์ และตำหนิผู้รับเหมาที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างมืออาชีพ หลายรายให้ข้อมูลเพิ่มเติม ว่าเคยตกเป็นเหยื่อของผู้รับเหมา ทั้งที่ในส่วนที่เคยว่าจ้างให้ทำงาน แล้วไม่เป็นไปตามที่ตกลง และเคยรับจ้างทำงานไม่ได้เงิน กลุ่มตัวแทนข้าราชการท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและต่างจังหวัดประมาณ 70 คน เดินทางมาทวงถามกรณีผลการประกาศสอบเลื่อนขั้นตำแหน่งในองค์กรปกครองท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรปราการล่าช้า โดยมีการถือป้ายไวนิลพร้อมระบุข้อทวงถามความยุติธรรมให้กับผู้สอบได้โดยสุจริต รวมถึงข้อความว่าสอบชาตินี้ประกาศชาติไหน และข้อความอื่นที่ระบุถึงความอยุติธรรมล่าช้าของกระบวนการประกาศผลสอบ เพราะมีการส่งเสียงโห่ร้องทวงถามหาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นระยะให้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเคร่งเครียด เนื่องจากยังไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงออกมาชี้แจง ประกอบกับทางจังหวัดจัดให้มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอยู่ด้วย กรณีที่กลุ่มม็อบชาวบ้านที่อ้างว่าได้รับความเดือดร้อนจากการเตรียมก่อสร้างโรงโม่หินที่อำเภอคอนสารของนายทุนที่ดำเนินการขอประทานบัตร เชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนสภาพแวดล้อมของชาวบ้าน โดยเช้าเมื่อวานนี้ได้มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ร.5 หน้าศาลากลาง เคลื่อนขบวนไปตามถนนสายหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล ไปยังศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองชัยภูมิ ใช้รถกระจายเสียงประกาศเจตนาที่คัดค้าน ขอให้ตั้งกรรมการเข้าตรวจสอบการออกรังวัดแนวเขตที่ดินทำกินของชาวบ้าน นายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เดินทางมาเจรจากับกลุ่มชาวบ้าน ยินดีที่จะดำเนินการตามที่กลุ่มชาวบ้านร้องขอ วินจักรยานยนต์ชาวสุรินทร์ถูกคนร้ายหลอกมาส่งที่ศรีสะเกษก่อนวางแผนขอยืมรถไปหาคนรู้จัก และชิ่งรถจักรยานยนต์หนี เจ้าตัวตัดพ้อด้วยความไว้ใจจึงให้ยืมรถ เสียดายธนบัตรรัชกาลที่ 9 ของสะสมจำนวนกว่า 9,000 บาทที่คนร้ายเอาไป ขณะที่รถจักรยานยนต์ยังผ่อนไม่หมด วอนตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดี โดยผู้ต้องหาให้ผู้เสียหายไปส่งที่หมู่บ้านเอื้ออาทรที่อำเภอเมืองศรีสะเกษและจะให้เงินเพิ่มอีก 1,000 บาท รวมเป็น 1,500 บาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่ตนต้องขับรถกลับไปส่งที่อำเภอศรีขอรภูมิด้วย เมื่อถึงที่เกิดเหตุทำทีเดินไปซื้อน้ำแล้วก็มานั่งคุย อ้างว่าเข้าบ้านไม่ได้เพราะลืมเอากุญแจมา ขอยืมรถจักรยานยนต์ไปเอาสร้อยกับกุญแจบ้านกับน้องสาว ในซอยใกล้ๆ เชื่อใจเลยให้รถไป ผ่านไปเกือบชั่วโมงยังไม่มา เลยเดินไปถามที่ร้านค้าและขอดูกล้องวงจรปิด พร้อมกับให้ช่วยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายสมบูรณ์พิเศษผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่พัฒนานำคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้าน ร่วมกันประกอบพิธียกเสาเอกศาลาการเปรียญวัดบ้านใหม่พัฒนา ช่วงเช้ามีการทำบุญใส่บาตรหลังจากนั้นก็เป็นพิธีพราหมณ์ หลังจากประกอบพิธียกเสาเอกและเสาโทเสร็จสิ้น ก็ถึงเวลาของคอหวยหลายคนที่ต่างพลาดไม่ได้ ที่จะส่องหาเลขธูปเสี่ยงทายที่จุดอยู่บนหัวหมูเครื่องเซ่นไหว้ที่อยู่บนโต๊ะ แม้ตัวเลขจะไม่ค่อยชัด แต่คอหวยมองออกเป็นเลข 907 บ้าง 905 บ้าง บางคนมองเป็นเลข 902 ปิดท้ายกันที่จังหวัดเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังฝนตก 1-2 วัน อากาศเริ่มดี สถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดที่เกี่ยวกับทะเลหมอกเริ่มคึกคัก ซึ่งภูอีเลิศเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสุดอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดเลย อยู่ที่ตำบลปากหมัน อำเภอด่านซ้าย เป็นจุดชมวิวทะเลหมอก2แผ่นดิน ไทยลาวได้ตลอดทั้งปี และสามารถสัมผัสได้ในช่วงหนาวหรือช่วงหลังฝนตก ทะเลหมอกจะสวยมาก ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องไปเที่ยว วันนี้หลังฝนตกมา 1-2 วันทะเลหมอกที่ภูอีเลิศกลับมาสวยอีกครั้ง
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ